ว้าว อ่อมตับพี่น้อง อ่อมตับ อ่อมเครื่องในไก่พี่น้อง มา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  อืม มามาแซ่บๆนำกัน ไปไปว่าแล้วก็ไป เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อย มามามากินข้าวนำกันครับผม มีแต่ลูกโดดเลยลูกน้อง มีแต่ลูกโดดเลยครับพี่น้องเอ้ย สุดๆครับ มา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  โอ้ย ตับพี่น้อง ตับไก่ อ่อมตับไก่นำกันพี่น้อง มามามาแซ่บๆ โอ้ ข้าวร้อนๆพี่น้อง สุดๆ ขาดบ่ได้ลูกโดด ขาดลูกโดดบ่แซ่บ แม่นจั่งใดก็บ่แซ่บ ขาดลูกโดดอะ อืม อืม กินอ่างคนก่อนนะ มามามา อืม อืม มาครับมา ฝากกดติดตามนำเลยนะครับเด้อ ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ อืม แซ่บ